อุ้ยปวดฉี่
เฮ้ยแบตเราหมดอ่ะ ใครมีสายชาร์จบ้าง
อ๋อเรามีเรามี เดี๋ยวเธอไปหาที่ชาร์จนะ
แถวนี้แถวนี้มีมีมีปลั๊กปะ
ไม่มีเลยอ่ะ
เธอเธอไม่ได้พาอยู่ใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้เอาปลั๊กลอยมา เดี๋ยวไปหาก่อนนะ อ้าว ที่ชาร์จเต็มอ่ะ ทำไงดี
คือสายชาร์จมันเต็มแล้วอ่ะ ยุงกัดเอามึง
เออ
อุ้ยแดงเลยอ่ะมึง
ยุงเยอะตาย
กินแล้วนะ
อ้าวทำไมเน็ตเชื่อมไม่ได้อ่ะ เน็ตกากแน่เลย ลองใหม่ดิ ไม่ได้อะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันวีวี่ค่ะ
ดิฉันคิตตี้ค่ะ
ค่ะพวกเรานะคะก็มาจากช่องเจนเมาส์
เจนมา
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ตึกคณะครุศาสตร์ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็มาสัมภาษณ์เพื่อนๆคณะครุศาสตร์กันว่าในการอ่านหนังสือของเพื่อนๆเนี่ยใช้สถานที่ใดบ้าง และในบรรยากาศในการอ่านหนังสือนั้นเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ
นี้นะคะ เราก็เจอกลุ่มเป้าหมายของเราแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปสัมภาษณ์เพื่อนๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ รบกวนขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ค่ะ เออชื่ออะไรคะ
ค่ะชื่อร่อยค่ะชื่อร่อยค่ะ
มาอยู่ปีไหนแล้วคะ
อยู่ปีสามแล้วค่ะ
ค่ะ แล้วปกติเนี่ย อ่านหนังสือที่ไหนคะ
ก็จะอ่านเอ่อใต้ตึกคณะเลยค่ะ
ค่ะ ช่วงเวลาไหนบ้างคะที่มาอ่านบ่อย
ส่วนใหญ่ก็จะอ่านช่วงเย็นค่ะนัดติวกับเพื่อนค่ะ
ๆ ค่ะ แล้วพบเจอปัญหาอะไรบ้างนะคะ ในเวลาที่มาอ่านหนังสือ
ปัญหา อ๋อเหมือนเวลาใช้คอมใช่ไหมคะแล้วก็เหมือนปลั๊กค่ะเขาไม่ค่อยมีค่ะก็เลยต้องพามาจากหอค่ะ
อืมค่ะ แล้วอยากจะเสนอแนะอะไรไหมคะเพื่อที่จะต้องการปรับปรุงค่ะ
ก็อยากให้เขาต่อสายให้มีที่เสียบปลั๊กเยอะๆค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปสัมภาษณ์เอกอื่นกันบ้างค่ะ ไปกันเลย ตอนนี้นะคะ เราก็เจอเป้าหมายของเราแล้วค่ะ เราไป อ่าขออนุญาตนะคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
อ่าสวัสดีค่ะ เพื่อนชื่ออะไรคะ
ชื่อบิวค่ะ
อ่าเพื่อนอยู่เอกอะไรเอ่ย
เอกภาษาอังกฤษค่ะ
ค่ะค่ะแล้วก็เออเวลาเพื่อนอ่านหนังสือส่วนใหญ่ใช้สถานที่ไหนในการอ่านหนังสือคะ
อ่าใต้ตึกคณะค่ะหรือไม่ก็ห้องสมุด
ค่ะแล้วก็ช่วงเวลาในการอ่านคือช่วงไหนบ้างคะ
ช่วงพักเที่ยงค่ะ
ค่ะแล้วก็แบบเอ่อเอ่อปัญหาที่พบเจออะค่ะมีอะไรบ้างคะ
เอ่อเสียงรบกวนค่ะ
เสียงรบกวนแล้วก็มีข้อเสนอแนะอะไรไหมคะที่อยากให้ปรับปรุง
ก็แบบว่าอยากให้ตึกคณะมีแบบห้องสมุดไว้ให้เรา นั่งอ่านหนังสือค่ะ
ค่ะโอเคขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะไปหาเป้าหมายถัดไปกันค่ะ
เป้าหมาย ไปค่ะ ขอโทษนะคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ เอ่อเพื่อนชื่ออะไรคะ
ชื่อใครครับ
อ่าอยู่คณะอะไรเอ่ออยู่เอกอะไรเอ่ย
เอกสังคมศึกษาครับ
ค่ะจะถามเพื่อนว่าเออส่วนใหญ่เพื่อนใช้สถานที่ไหนในการอ่านหนังสือหรือว่าทำงานคะ
ครับปกติอะครับผมก็ทำงานสองที่ครับก็คือที่หนึ่งนะครับก็คือทำที่หอแล้วก็ถ้าแบบงานมันเยอะหรือว่าเวลาใช้อ่านหนังสือครับก็จะมาที่ในมอครับแล้วก็ถ้าจะอ่านในมอครับก็จะอ่านในส่วนของตรงด้านหลังนะครับที่เป็นทางเดินอ่าใต้ชั้นลอยครับผม
อ๋อใต้ชั้นลอยใช่ไหมคะค่ะและส่วนใหญ่ใช้ช่วงเวลาไหนในการอ่านหนังสือคะ
ก็ประมาณตั้งแต่หนึ่งทุ่มครับผมเป็นหนึ่งทุ่มเป็นต้นต้นไปครับ
ค่ะ แล้วก็เอ่อการใช้สถานที่ในการอ่านหนังสือเนี่ยค่ะ พบปัญหาอะไรบ้างคะ
ก็ปัญหาหลักๆนะครับก็คือแบบตอนที่มาอ่านหนังสือครับก็จะมีแบบหลายคนนะครับในช่วงสอบเนี่ยเขาจะมาอ่านหนังสือแล้วก็มาทำงานด้วยบางครั้งเนี่ยมันก็จะมีเสียงดังบ้างก็มีเสียงรบกวนอะไรแบบนี้นั่นเองครับ
ค่ะ แล้วก็จากปัญหาข้างต้นนะคะ เพื่อนมีข้อเสนอแนะอะไรบ้างคะ
ก็อยากให้แบบมีพื้นที่กระจายหน่อยครับแบบหมายความว่าอ่าโต๊ะส่วนหนึ่งส่วนใหญ่อะครับก็จะแบบอยู่กระจุกกระจุกกันใช่ครับแล้วก็แบบอยากให้กระจายหน่อยครับเพราะว่าบางทีอะมันจะไม่ได้แบบมีเสียงรบกวนเยอะเวลาทำงานหรือว่าอ่านหนังสือครับ
ค่ะ โอเคค่ะ นี่ก็เป็นปัญหาของเพื่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเพื่อนอีกคนนึง ไม่ทราบว่าเพื่อนชื่ออะไรคะ
ชื่อเกิลค่ะ
เพื่อนเกิ้ลส่วนใหญ่เพื่อนเกิ้ลใช้สถานที่ใดในการอ่านหนังสือคะ
หอในค่ะ
หอในค่ะ แล้วในขณะที่อ่านหนังสือเพื่อนจะใช้เวลาไหนในการอ่านหนังสือคะ
กลางคืนค่ะ
ช่วงเวลาที่อ่านหนังสืออะค่ะ เพื่อนมีปัญหาอะไรบ้างคะ
ไม่ค่อยมีสมาธิในการอ่านหนังสือ
บ้างคะ
เสียงดังค่ะ
เสียงดังรบกวนใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ อย่างเช่น
แบบนี้
อ๋อประ
อย่างเช่น
อ๋อประมาณนี้เลยค่ะข้างต้นอะเพื่อนมีอยากจะข้อมีข้อเสนอแนะอะไรบ้างคะ
ควรจัดพื้นที่ในการอ่านหนังสือ หรือว่าหอพัก แล้วก็โซนสำหรับ อ่าทำกิจกรรมที่มีส่งส่งเสียงดังให้เป็นที่จำเพาะจำเพาะไป
ก็คือ อ๋อก็คือแบบว่าแบ่งโซนมีโซนอ่านหนังสือ
ใช่แบ่งโซน ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ โอเคขอบคุณเพื่อนมากค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
จากแบบฟอร์มการสำรวจการใช้สถานที่ในการอ่านหนังสือหรือทำงานของนักศึกษาครุศาสตร์ชั้นปีที่ สาม พบว่า สถานที่ที่ใช้ในการอ่านหนังสือหรือทำงาน นักศึกษาส่วนใหญ่จะใช้สถานที่บริเวณใต้ชั้นลอย คิดเป็น หกสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ หน้าลานเอกวิทยาศาสตร์ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ใต้หอพักมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และสถานที่ที่ใช้ในการอ่านหนังสือหรือทำงานที่น้อยที่สุดได้แก่ ห้องสมุด คิดเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับช่วงเวลาที่นักศึกษาใช้ในการอ่านหนังสือหรือทำงาน ส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วงของเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สิบเก้านาฬิกา และ ยี่สิบนาฬิกาค่ะ ปัญหาที่นักศึกษาพบเจอได้แก่ ปลั๊กไฟไม่เพียงพอ สัญญาณอินเทอร์เน็ต เสียงรบกวน ที่นั่งไม่เพียงพอ ความสว่างของสถานที่ที่ใช้ในการอ่านหนังสือหรือทำงานไม่เพียงพอ ความสะอาดของห้องน้ำ และห้องน้ำมีจำนวนที่ไม่เพียงพอ ปัญหาแมลงสัตว์กัดต่อย เช่น ยุงกัด และไม่มีตู้กดน้ำค่ะ สำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกที่นักศึกษาต้องการให้มีนะคะ ได้แก่ ปลั๊กไฟ โต๊ะเก้าอี้ ความสว่างที่เพิ่มขึ้นของสถานที่ที่ใช้ในการอ่านหนังสือหรือทำงาน มีห้องสมุดสำหรับอ่านหนังสือ มีตู้บริการกดน้ำ โคเวิร์คกิ้งสเปซเปิดในตอนดึก ๆ ข้อเสนอแนะ อยากให้มีการปรับเปลี่ยนโต๊ะเก้าอี้ให้มีคุณภาพมากขึ้น เพิ่มจำนวนโต๊ะเก้าอี้ และมีการทำความสะอาดห้องน้ำอยู่เสมอค่ะ
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการสัมภาษณ์การอ่านหนังสือของเพื่อนชาวครุศาสตร์
ค่ะไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้รายการ เจงเมาส์ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
ตัวนะ
น้องแบบเป็นทางการมาก
การศึกษากันว่าในการอ่านหนังสือ
วันนี้นะคะเรามาชมคลิปวิดีโอกันนะคะ ซึ่งนักแสดงของเราใครคะ
อ๋อก็จะมีคิตตี้กับชมวิวค่ะ แล้วก็นี่จะเป็นเอ่อชื่ออะไรคะ
ตากล้องค่ะ
ชื่ออะไรคะ
อ่าชื่อรินนี่นะคะ รับบทตากล้องนั่นเองค่ะ
อันนี้ลูกอมค่ะจะเป็นผู้กำกับค่ะกำกับการแสดง
กับ เออ <laughs> นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะทุกคน
บนห้องค่ะบนห้องไม่ก็มีที่อื่น
อีกคนนึงไม่ทราบว่าเพื่อนชื่ออะไรคะ
ชิคเก้นค่ะ
อ่า เพื่อนเพื่อนเพื่อนเกินส่วน มึงไอ้ไอ้วิวเนี่ยเวลาอัดกันเองก็แบบนี้เลย บ้างคะ
ไม่มีสมาธิ
ไม่มีสมาธิเป็นเพราะอะไรเอ่ย
ใช่ค่ะ ไม่มีสมาธิ แบบไม่มีสมาธิ
มึงแล้วก็บอกว่า
ยัง
แล้วก็บอกเออเพื่อนอยากมี
มัน
ผมบอกเลย
มันมันเดิมดังก็เพลินแล้วนะ
กลางคืนค่ะ
กลางคืน โอเคค่ะ แล้วในขณะที่
ค่ะ ไม่ต้องแย่งกันค่ะต้นตอบ
อุ้ยปวดฉี่จัง
Stars shining bright above me.